กิจกรรมดีๆเช่นนี้ถ้าโอกาสหน้าถ้ามีก็ขอฝากทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ให้มาจัดกิจกรรมให้กับประชาชนในหมู่บ้านในโอกาสต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย นำเสนอคลิปวิดีทัศน์ ภาษาเพื่ออาชีพ โดยผู้ประสบผลสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการอบรม หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร อาชีพ ณ บ้านหนองไผ่ หมู่ที่ 6 ตำบลสิงห์โคก อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการประชาสัมพันธ์จากครูส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลสิงห์โคก
โอ้กำลังเลือกพันธุ์ข้าวค่ะ
ให้กับประชาชนในพื้นที่
หวานแต่ข้าวมันพันธุ์คนเยอะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, I am ยุพินยอดประชุม Student District Learning and Collectment Center เกษตรวิสัย Presenting คลิปวิดีโอ Language for clean the plastic bracket so beautiful. Welcome to บ้านหนองไผ่ Hello, welcome to check along.
What pattern is it?
Original of บ้านหนองไผ่
How much?
199 บาท It's beautiful, it's unique.
How many color?
There are many colors.
Okay, I want this piece.
Yes, the price is 199 baht. Thank you very much. Next time, please come see again.
Bye bye.
Bye bye.
สวัสดีครับ ผมนายมีศักดิ์ศรีครั่ง ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองไผ่หมู่ที่ 6 ตำบลสิงห์โคก อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ที่มาให้ความรู้โครงการอบรมหลักสูตร ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ให้กับประชาชนบ้านหนองไผ่หมู่ที่ 6 ตำบลสิงห์โคกในวันนี้